The Standard ร่วมกับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต จัดงาน Step Life Marathon งานวิ่งมาราธอนที่ให้แรงบันดาลใจและเป็นกันเอง วันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดอุทัยธานี กับ route วิ่ง สาม ระยะ สิบสอง กิโลเมตร ท้าทายระดับ Beginner ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร up spec ความท้าทายสู่ Half Marathon และ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร Full Marathon ที่เก็บครบทุกไฮไลท์ของตัวเมืองอุทัยธานี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ที่ race dot thai dot run The Standard Member รับส่วนลดพิเศษ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมาเจอกันที่งาน Step Life Marathon
เอคนเราต้องทำตัวให้เหมือนน้ำไม่เต็มแก้ว เพื่อที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ แต่ด้วยสมัยนี้ข้อมูลที่เข้ามามันมากเกิน จนทำให้เราไม่รู้ว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดี อันไหนจริง อันไหนไม่จริง เราชอบคนที่พิมพ์ข้อความนี้มาคือแปลว่าได้ยินสัญญาณจากตัวเอง นี่เป็นโหเป็นสัญญาณที่เฮลตี้มากค่ะ ร่างกายหรือภาวะจิตใจมันกำลังส่งสัญญาณให้เจ้าตัวรู้ว่า เธอเธอเธอไอความเชื่อที่เธอเคยถือมาว่าเฮ้ยเราต้องเปิดรับข้อมูลใหม่ๆ มันชักจะพาเราไปสู่ในดงกังวลแล้ว เพราะว่าในภายใต้ของคำว่า โฟโม เนี่ย มันเป็นห้วงเวลาที่เราอ่ะจะเต็มไปด้วยความกังวล Are You OK กับดุจดาว วัฒนปกรณ์นะคะ วันนี้ชวนคุยเรื่องที่หลายคนก็เจออยู่ แต่อาจจะไม่รู้ตัว หรืออาจจะรู้ตัวก็ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย สิ่งนี้มัน มันเอฟเฟกต์กับใจตัวเองยังไง เอาเป็นว่ามาชวนคุยเผื่อเราจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างค่ะ เพราะว่าประเด็นนี้ได้มาจากการที่มีคนมาเขียนคอมเมนต์เอาไว้ในคลิป YouTube ว่าเรื่องน้ำที่ไม่เต็มแก้ว โอ้ยเราเห็นภาพอันนี้กันมานานนะคะ ในสมัยที่เราอยู่ในยุคการเรียนรู้เนี่ย เราจะมีภาพเปรียบเปรยให้ให้เราทำตัวประหนึ่งน้ำที่ไม่เต็มแก้ว เพื่อที่เราจะได้เหลือพื้นที่เอาไว้ เพื่อจะรับรู้เรื่องราวใหม่ๆ เปิดรับเรื่องราวต่างๆ เพราะว่าถ้าเราทำตัวเป็นว่าเป็นน้ำเต็มแก้วละ รู้หมดทุกอย่าง อ่ะมันดูไม่ดี นั่นคือสิ่งที่เราถูกปลูกฝังกันมาเราเห็นประเด็นนี้เราก็สนใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีข้อความเขียนว่า เอ๊ะ คนเราต้องทำตัวให้เหมือนน้ำไม่เต็มแก้ว เพื่อที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ แต่ด้วยสมัยนี้ข้อมูลที่เข้ามามันมากเกิน จนทำให้เราไม่รู้ว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดี อันไหนจริง อันไหนไม่จริง แต่ถ้าจะไม่เปิดรับใดๆเลย ก็กลัวว่าเขาจะว่าเราว่าเป็นพวกน้ำเต็มแก้ว สรุปแล้วเราต้องจัดการตัวเองยังไงดีเพราะอันนี้น่าจะเข้าข่าย โฟโม ด้วย โฟโม คือ fear of missing out นึกออกค่ะ การที่เราถูกสอนว่าให้เหลือพื้นที่เพื่อเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆ มันทำให้เราไม่หลงงมอยู่ในดงความรู้ของตัวเราเอง ภาพน้ำไม่เต็มแก้วก็ก็น่าสนใจเพียงแต่ว่าเนี่ยเราอยู่ในยุคสมัยที่ทุกอย่างรอบตัวเป็นข้อมูลได้หมดเลย บางคนก็เปิดเปิดเปิดทิ้งเอาไว้แล้วอนุญาตทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ามาตรงนี้เผื่อว่ามันจะมีประโยชน์ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง เปิดหมด รับทุกอย่างเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ แต่ยุคนี้มันข้อมูลมันเยอะอย่างที่ว่าจริงๆค่ะ อันนี้ควรเป็นข้อมูลที่ฉันจะต้องเสพไหมเนี่ย หรืออันนี้จริง อันไหนไม่จริง โหแยกข้อมูลก็ลำบากแล้ว ยังอยากจะชวนให้เปิดรับแบบนี้ไหม นั่นก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกัน เปิดแล้วค่อยกรองหรือกรองแล้วค่อยเปิด อะไรแบบนี้ แต่มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่ซ้อนอยู่ในนี้ก็คือ มันเป็นเรื่องของ FOMO Fear of Missing Out เออ สิ่งนี้มันคืออะไร ซึ่งในประเด็นนี้คำว่าน้ำเต็มแก้วไม่เต็มแก้วไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับ growth mindset fixed mindset แบบที่ที่หลายคนเคยได้ยินนะคะ แต่นี่มันหมายถึงว่าข้อมูลมันเยอะ ยังอยากให้เราเปิดรับข้อมูลใหม่ๆ ไปเรื่อยๆไหม เพราะเท่าที่ฟังสัมผัสได้ ถ้าพลาดหรือคลาดเคลื่อนก็ขออภัย ฟังดูคล้ายๆว่าคนที่พิมพ์มาเนี่ย เริ่มรู้สึก มันท่วมท้นเต็มไปด้วยข้อมูล แล้วแทบมันจะไม่ไหวแล้วเหมือนเหมือนเจ้าตัวก็รู้สึกว่าไม่ไหวไม่อยากจะเป็นแล้วไอ้น้ำเต็มแก้วแต่ก็กลัวคนอื่นเขาจะว่าเอาได้ หลายคนเป็นแบบนี้ค่ะแล้วไม่รู้ตัวด้วยหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเจอปรากฏการณ์ที่เรียกว่า content overload ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยถูกโหลดไปด้วยคอนเทนต์อะไรมากมาย แล้วเราไม่ใช้คำว่า information ด้วยนะคะ ใช้คำว่าคอนเทนต์ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ไปหมดเลย เรื่องคนนั้นคนนี้ความรู้สึกอันนี้เรื่องอะไรใหม่ๆ อันนั้นหมุนโลกหมุนไปยังไง ทุกอย่างมันดูเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่มันสามารถมันจะมีประโยชน์พอที่จะเป็น information ให้เรา information คือข้อมูลอะค่ะ เรื่องบางเรื่องรู้ไป มันไม่ใช่ข้อมูลมันเป็นอะไร มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ยังไม่รู้หรอก เพราะว่าโลกใบนี้มันก็เรียกทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ไปหมดเลย คนนึงกินข้าวยังเป็นคอนเทนต์ได้ คนนึงเสียใจอกหักก็เป็นคอนเทนต์ คนนึงเดินทางจากที่นึงไปที่นึงก็เป็นคอนเทนต์ได้ละ คอนเทนต์เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคอนเทนต์นะคะ ที่เราจำเป็นต้องรู้ แต่บางทีหลายคนไม่รู้ตัวว่าอยู่ใน loop ของการตลาดแบบที่เรียกว่า FOMO การตลาดแบบที่คนที่เขาขายของเนี่ยเขาพยายามทำให้เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลยนะ ถ้าเธอไม่รู้เรื่องเนี่ย เธอเนี่ยจะหลุดจากวงโคจรไปเลยนะ หรือแบบ เฮ้ย ไม่รู้ไม่ได้ป่ะ เฮ้ย ไม่มีไม่ได้นะ นี่กำลังมา มันเลยต้องมีเทรนด์ต่างๆ ก็มีสิ่งต่างๆ มากมาย ไม่สามารถแตะต้องนะคะ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดจริงๆ แต่ว่าบางทีในเรื่องของการทำให้คนเกิด FOMO เนี่ย มันก็เอฟเฟกต์กับกับผู้บริโภคหรือกับกับเราคนที่เสพคอนเทนต์อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า เฮ้ย เราโดนสะกิดให้กลัว fear คือกลัว of missing out missing out คือพลาด เราถูกกระตุ้นให้กลัวตลอดเวลา เฮ้ย ในการศึกษาเรายังเคยคุยกันมาแล้วไงว่า เอ้ย ถ้าเราทำให้เขากลัว เขาก็จะไม่ใช่การเรียนรู้แบบที่ healthy แต่เรียนรู้นะ แต่มันไม่ได้ healthy ขนาดนั้น แต่ทำไมตอนขายของไม่มีใครสะกิดกันเรื่องนี้เลยว่า เฮ้ย เขาทำให้เรากลัว ขายของแบบทำให้คนซื้อรู้สึกกลัว ซื้อเพราะกลัว หรือว่าต้องดูอันนี้เพราะกลัว กลัวที่จะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนคนรับเนี่ย คนที่ถูกกระตุกให้กลัวเรื่อยๆเนี่ย ไหวไหมคะ เราชอบคนที่พิมพ์ข้อความนี้มา คือแปลว่าได้ยินสัญญาณจากตัวเอง นี่เป็น โห เป็นสัญญาณที่ healthy มากค่ะ ร่างกายหรือภาวะจิตใจมันกำลังส่งสัญญาณให้เจ้าตัวรู้ว่า เธอ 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 ไอ้ความเชื่อที่เธอเคยถือมาว่า เฮ้ย เราต้องเปิดรับข้อมูลใหม่ๆ มันชักจะพาเราไปสู่ในดงกังวลแล้ว เพราะว่าในภายใต้ของคำว่า โฟโม เนี่ย มันเป็นห้วงเวลาที่เราอ่ะจะเต็มไปด้วยความกังวล แล้วเมื่อนั้นเราคิดว่าพอเราจับได้แล้วว่าไอ้ ไอ้การกลัวต่อไปเรื่อยๆและกังวลต่อไปเรื่อยๆมัน มันไม่ได้ healthy เราก็จะได้ลุกขึ้นมาจัดการความกลัว แล้วก็ anxiety ที่เป็นความกังวลแบบตรงไปตรงมา คือคำว่าต้องรู้เท่าทันเนี่ยมันก็ต้องเข้ามาตอนนี้นี่แหละค่ะ ถ้าเราที่เป็นเจ้าตัวมีคุณคนเดียวที่จะบอกได้ว่าคุณควรพอ ควรหยุดไม่ต้องไปรู้กับเขาแล้วพอแล้วไม่ต้องหรอก กับเฮ้ยยังได้อยู่ คุณคนเดียวเท่านั้นเลยค่ะ จะเป็นหมอคนแรกจะเป็นคนที่มอนิเตอร์ได้คนเดียว มันมีสัญญาณง่ายๆที่เราคอยสังเกตตัวเอง เพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่ในจุดที่ เฮ้ยวิชาชีพหรือว่าอาชีพที่ตัวเองทำอยู่ ต้องรู้ ต้องรู้ในบางเรื่องจริงๆ แต่ว่าสัญญาณที่บอกเลยว่าไม่ไหวก็ ฟูกับดาว ฟูคือเต็ม คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะรู้ว่าแบบ เออเออไม่อยากจะรู้ ไม่อยากจะฟังอะไรละ ไม่อยากจะต้องเจอคนเพิ่มแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอจุดฟู จุดมันเต็มอะค่ะ เหมือนตอนกินข้าวอิ่มแล้วกินไม่ลงอะ กินไม่ไหวแล้ว เออ มันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณจะมาวัดที่ปริมาณก็อาจจะไม่ได้ ถามความรู้สึกตัวเองเลยค่ะ เหมือนแบบ เออ มันไม่ไหวแล้ว เอ้ย พอก่อน มันเป็นความแบบ ไม่ค่อยอยากแบบเนี้ย นี่คือฟูค่ะ มันเป็นเป็นสัญญาณได้อีกอันนึงคือ dull dull ก็คือเหมือนแบบมันทื่อๆ มันทึมๆ เหมือนแบบปกติเป็นคนเรียนรู้เร็วนะ แต่เนี่ยนั่งอยู่ตั้งนานแล้ว ตื้ออะ คิดไม่ออกละ ไม่ไหวละ ยังไงนะ เออ เรื่องนี้ไม่เข้า คือมัน มันแอบสอบ มันซึมซับอะไรเพิ่มไม่ได้แล้ว แปลว่าเมื่อนั้นเนี่ย เบรกก่อนนะคะ เบรก ไม่เรียนรู้อะไรเพิ่มไม่ได้แปลว่าผิดนะคะ เราไม่ต้องเรียนรู้เพิ่มตลอดเวลาก็ได้ค่ะ ชีวิตเราเป็นมนุษย์นะคะ เราไม่ต้องเข้าโหมดนักเรียน แล้วก็ผู้ขวนขวายเสมอไป เราสามารถเข้าโหมดเอาตัวเองออกมาแล้วพัก แล้วหายใจมันจะมีจังหวะผวาล่ะค่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่รู้เรื่องนี้เฮ้ยเรื่องนี้เลย เดี๋ยวใช้คำว่าจังหวะผวา มันก็เป็นความรู้สึกไม่ต้องวิ่งตามไม่ไม่ต้องทุกครั้งที่ผวาไม่ต้องลุกพรวดใช่อย่างเช่นเราดูมีม TikTok แล้วเราไม่รู้จักคนนี้เลย บางคนเฮ้ยไม่รู้จัก search เลยตามเช็คกดเข้าไปดูเขาเป็นใครตรงเพื่อนเราแชร์คนนี้เฮ้ยเราไม่ได้ตามดู ไอ้จังหวะที่เราแบบเฮ้ยมันเป็นใครแล้วเราเหมือนจะทนไม่ได้เนี่ยค่ะหายใจเข้าฮึบนึง แล้วเอนหลังเลยเอนหลังเลยไปนั่ง บอกใจว่าใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออแล้วคำนี้มันทรมานมากมึงไม่รู้ได้ยังไงเขาเป็นคนนี้ ใจเย็นนะคะเรากำลังจะแบบเรากำลังจะลกไปกับเขาไอ้จังหวะโลกเนี่ยมันจะสั้นมากเลยพอลกปุ๊บเราเรา take action แล้วเราจะไม่เห็นจังหวะโลกแล้วเราจะเห็นแต่ action ดูจังหวะโลกเลิกลักของตัวเองดีๆค่ะ แล้วก็นั่งเอนหลังนะคะ บอกตัวเองว่า เออก็ไม่รู้ แล้วไงเหรอ เออไม่รู้ แล้วเขาก็จะมีคำพูดแบบเบียดเบียนนิดนึงว่าแบบโอ้ยทำไมไม่รู้อ๋อก็ไม่รู้ก็รู้เท่าก็ไม่รู้จักอะ ไม่เป็นไรหรอกที่เราพลาด มันเป็นเรื่องของการจัดการความรู้สึกมากกว่าจัดการ action ประมาณหนึ่งค่ะเพราะว่าบอกแล้วมันมันคือความรู้สึกกลัว พอเรากลัวเราก็อยากจะวิ่งตามเรากลัวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องกลัวถูก left out กลัวถูก ทิ้งไว้เบื้องหลังกลัว คือเรารู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าเราไม่รู้เท่าๆคนอื่นโอ้ความกลัวเนี้ย มันก็ มันมันก็ทำงานกับอะไรแล้วสั่นไหวนะกลัวเราฉันกลัวไม่รู้เท่าๆคนอื่นแต่ถ้าเราอยากจะอยู่ explore ถ้าตัวเองเห็นว่าตัวเองเป็นอย่างนี้บ่อยๆบางคนเป็นเหยื่อ โฟโม จนอาจจะเป็นอาการทางใจใช่ไหมคะที่บอกอย่างที่เล่าคือ anxiety เครียดเต็มเนื้อเต็มตัวไปหมดแล้วบางคน อยู่อยู่กับ โฟโม เป็น action ของการแบบฉันมีไอ้นั่นก็มีนี่ฉันมีอันนั้นมีอันนี้เต็มไปหมดเลย แล้วมันเบียดเบียน well being ด้านด้านด้านการเงินแล้วอะ หรือแบบเอาของแบบซื้อตามของซื้อแต่จริงๆไม่มีอะไรต้องการเลยอย่างเงี้ยค่ะเสียใจทีหลังเพราะฉะนั้น ไปโฟกัสที่ที่ที่อารมณ์ความรู้สึกว่าเรากลัว แล้วมันก็โอเค ถามตัวเองว่า อยากรู้ไหม ใช้คำว่าอยากอย่าใช้คำว่าต้องนะคะ ถ้าบอกว่าต้องรู้ไหมเอาถามใครอ่ะขออนุญาตใครดีคะ ไม่รู้จะขออนุญาตใครสุดท้ายไม่รู้เราก็ไปรู้อยู่ดีเพราะฉะนั้นถามตัวเองถามเจ้าตัวเนี่ยค่ะ อยากรู้เรื่องนี้ไหม ต้องการจะรู้เรื่องนี้ไหม แต่เนี่ยต้องการต้องการเพราะอะไรให้ตอบให้ได้ก่อน ถามว่ากลัวกลัวกลัวรู้ไม่เท่าเขาถ้าตอบว่าออกมาว่าเป็นกลัวเนี่ย แปลว่าไม่ต้องรู้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเอ้ยอยากรู้ต้องรู้เพราะว่าเออเดี๋ยวต้องใช้ทำงานต้องใช้ present เออสนใจอ่ะเออสนใจอันเนี้ย ตามสบายก็ก็ไปรู้หรือว่าไปซื้อของหรืออะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้น ตามใจตัวเองให้ทันดีๆค่ะ เพราะว่าพอมันเล่นกับความกลัวแล้วมันก็เสียวไส้ประมาณหนึ่ง หลายคนบอกว่า โอ้ ผ่านจุดนี้มาแล้วค่ะ น้ำไม่เต็มแก้วหรอก แล้วก็ไม่ไม่กลัวแล้วที่จะ missing out มันจะมีคำใหม่ก็คือ โจโม joy มาก joy มากที่จะ missing out joy of missing out ก็คือ เออ การที่เราพลาดอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็ไม่เป็นไร เราถ้าเราแค่เราแค่เรา plan ว่าเราจะตามให้ทันทุกอย่างทุกเรื่องบนโลก นี่ก็น่าเป็นห่วงแล้วค่ะ น่าจะคว้าแขนแบบอย่าเพิ่งไป เราทำแบบนั้นไม่ได้ ลองจินตนาการการที่เราวิ่งตามข้อมูลที่มากมายกับโลกณช่วงเวลานี้เนี่ยค่ะ ฟังดูมันไม่ใกล้กับคำว่า healthy เท่าไหร่ แล้วจินตนาการได้เลยว่ามันเหนื่อย แล้วมันก็เยอะไป เพราะฉะนั้นการได้พักการสร้างระยะห่างจากตัวเองกับคอนเทนต์ต่างๆ โดยเฉพาะการใช้โซเชียลมีเดียสำคัญ มันมีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะว่า โฟโม เนี่ยสัมพันธ์กับการใช้โซเชียลมีเดีย ยิ่งคุณใช้โซเชียลมีเดียมากๆ โฟโม จะเกิดกับคุณได้มาก แล้วมันก็จะเกิดขึ้นได้เยอะ เพราะว่าในนั้นมันถูกดีไซน์ให้เราได้รู้สึกว่าเราควรจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่าง แล้วเราก็ไม่ควรพลาด หรือมันมีอะไรที่เราก็ไม่รู้มากมายเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มรู้สึกว่า เออ สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเรา เราเริ่มเหนื่อย แล้วยังไม่ถึงจุดที่เป็น โจโม joy of missing out สักที เริ่มปรับพฤติกรรมนิดๆหน่อยๆได้ด้วยการ manage ตัวเอง กลับมาทำ self care ตัวเองให้แน่นๆ แล้วก็สร้างระยะห่างจากตัวเองกับโซเชียลมีเดียกับข่าวสาร แต่ถ้าข่าวสารมันก็ต้องติดตามบ้าง ก็ให้สร้างเวลาที่เราจะคอยรับข่าวสารค่ะ เช่น บางคนแบ่งเวลาครึ่งชั่วโมงตอนเช้าก่อนที่จะทำงานเนี่ย นั่งอ่านข่าวสาร อ่ะแล้วพอ แล้วเดี๋ยวใกล้ๆเที่ยงเบรก ขออีกสักประมาณ สิบห้า นาทีพอ แล้วกลับไปทำงาน มาเป็นห่วงๆ แบบนี้ค่ะ ให้ตารางเวลามาช่วย ช่วยกั้นจุดรับข่าวสารของเรา แล้วก็สุดท้ายก็มาดูที่ความต้องการว่าบางทีเออเราต้องการรู้เรื่องอะไร เรารู้เรื่องเฉพาะเรื่องที่เราต้องการก็พอ รู้เรื่องที่เราจำเป็นจะต้องเอาไปใช้มันก็พอ ส่วนเรื่องอื่นๆ อ่ะโอเค ถ้าคุณมีพื้นที่เหลือในเนื้อในตัวจะ จะ จะ enjoy มันก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ถ้าพื้นที่มันไม่ไหวไม่พอ เหลือที่ว่างๆไว้ให้ตัวเองบ้าง ก็ได้ เหลือที่ว่างๆ ไว้ให้ตัวเองบ้าง ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องรอให้เต็มแล้วค่อยพอ ไม่ต้องใส่จนมันเต็ม น้ำ เราจะเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว แต่เราก็ไม่ต้องอยากเต็มก็ได้ค่ะ เราก็ให้เทน้ำแล้วก็เหลือ เหลือที่ว่างๆเอาไว้ แล้วเราก็พอตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องรู้อะไรใหม่ก็ได้ ถ้าใครเขาจะว่าเรา ฟังดูน่าจะเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะ ถ้าเราอยากพอแค่ไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของเราค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพอตรงนั้น คนอื่นๆมีหน้าที่แค่เคารพมัน และถ้าเขาไม่เคารพมันเสียใจด้วยค่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งอนุญาตให้เขามาเบียดเบียนหรือทำให้คุณหวั่นไหวมาก คุณมีสิทธิ์ควรจะระบุได้ว่าคุณจะเป็นแก้วที่มีน้ำเท่าไหร่ แล้วคุณพึงพอใจรันชีวิตที่เฮลตี้ได้ จะเต็มไม่เต็มไม่ใช่ประเด็น